สวัสดีครับทุกคน ก็อยู่กับผมริวนะฮะ โอ้วันนี้ผมอยู่ใน skin ของ Hero Boy เย่ Hero Boy หรือ Hero Bird นะฮะ ก็ เป็นมอนที่โหดและเป็นมอนที่เป็นชาวล็อกที่สุดเย่ โอเค นี่ผมจะมา รีวิว เรื่องเนี่ยฮะ เรื่องเนี่ย ทางไปเนี่ย ทางไปหา Ender Dragon นะวิธีทำอย่างนี้นะโอเคผมจะทำให้ดูกันเลยนะฮะโอเค วิธีทำนะฮะ ต้องเตรียมไอ้เหี้ยเนี่ยนะฮะอันหนึ่งนะอันหนึ่ง โอเค ผมต้องใช้มอดฮะมันหาไม่ได้ง่ายเลยนี่ In Portal Frame นี่นะฮะ ลาวา ไม่ต้องใช้ลาวา อันนี้ไปหาได้ตาม stronghold นะ ก็ต้องมีลาวา ลาวาจะเพื่อนยาก นี่ก็ต้องสนใจ ไปทิ้งเลย แล้วก็ต้องมี Eye of Ender นะโอเค เริ่มไปเลยโอ้ ก่อนอื่นนะ เราต้องมีนี่ก่อนเลยนี่ มีรูปทรงเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยดูด้านบน เนี่ยฮะ ทางยากพอสมควรนะ โอเคเราก็ขุดไปเลย อ้อก่อนอื่นต้องดูก่อนนะ Ender Eye ไปทางนู้นนะ เราต้อง ทำให้ เนื้อเพื่อความ creative mode นะฮะโอเคเพื่อความสะดวกปืบปืบ ปืบขุดไปอย่างงี้นะฮะ โอเค อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ จะเพิ่งใส่ลาวานะปืบ เนี่ยให้ไอ้ตรงเนี่ยตรงที่เป้าผมชี้เนี่ยเนี่ย หันไปทางที่นั่นมันชี้ไปนะ อย่างเงี้ยนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะฮะ แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรื่องเดี๋ยวไว้เรื่องรีวิว เกี่ยวกับการทำให้สัตว์มัน ผสมพันธุ์กันก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะ ต้องทำให้เรามันนิ่งอย่างนี้นะ แล้วคุณก็ทำการใส่ Ender Eyes ลงไป จ่อจ่อ ใส่ Ender Eye ไปอะ ให้ครบอะ ตามทิศที่มันไปจึ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ คุณก็เข้าไปได้เลยนะ นี้ ไม่เกี่ยว ผมจะลองเข้าไปนั้นดูนะ วันนี้ผมมี checkpoint ประตูมิติกลับไปแล้วนะฮะ คือเนี่ยเราก็เข้าไป เนี่ย เราก็จะมาเกิดในดาว Ender เนี่ยแล้วก็เจอ dragon Ender เนี่ย แล้วจะมีคอยอยู่บนเนี่ย โอ้ย เวรกรรม คอยอ่ะ ที่มันเป็นกลมๆหมุนๆ ไอคอยนั้นจะเป็นตัวแบบให้พลัง Ender Dragon นะ ทำให้พลังมันฟื้นกลับได้ แล้วก็ พอฆ่าแล้วมันจะมีเฮียนี่ขึ้นมา แล้วก็กลับ ครับปุ๊บวิธีออกจากนี่นะ ผมก็รู้แล้วนะ กด ESC อะออกเลย กด ESC เฮ้ย กด ESC ได้เลยนะ พอกดปุ๊บมันก็จะออกปาบ ปึ๊บ เราก็จะมาอยู่นี่ อยู่ตรงที่เราเกิด แนะนำนะ ถ้าอยากไป Ender นะ อยากไปที่ ดู Ender นะ แนะนำนะอย่างหนึ่งนะ ห้ามสร้างไกลที่เกิดนะ เพราะว่า โอเค นี่ไม่เกี่ยว ไม่ สำคัญทุบทิ้ง โอเค อันนี้สำคัญ โอเค อันไหนสำคัญกันแน่วะ อันไหนอะช่างมันเถอะ ก็เหมือนกันนะ โอเคนะ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ฮะ การรีวิวหน้านะ สวัสดีครับ